สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ มาดูอัปเดตงานฝ้า
ผมก็ยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ
โอ้
กินข้าวสิลุง
ฝ้าก็ใกล้แล้วนะคะ นี่มาทำงานฝ้าต่อนะคะ
ถ้าลุงหายจากกักตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลุงก็มาช่วยลุงอยู่ไม่เป็นนะครับ
อ่า
ผมก็ คนอยู่เฉยๆไม่เป็นนะครับลุงเนี่ยคนขยันเนาะ มากแก ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะครับลุง
อ๋อยี่สิบสี่เส้น ยี่สิบสี่เส้น
นี่ก็ประมาณ
ไม่มีกี่แล้วนะเอาสามเส้น
ห้าสิบแล้วนะคะ ห้าสิบห้าสิบเนาะ ฝั่งนี้คือ
ตัวนี้ห้าสิบ
ต้นบอกตอนนี้สามสิบแล้วก็
ตัวนี้ห้าสิบ
ฝั่งนี้คือไอ้
สามสิบ
ตัวนี้ห้าสิบยี่สิบเส้น
นี่แล้วนะคะ เหลือแต่ฝั่งโน้นนะคะ
ยี่สิบโล
ตอนนี้ฝั่งนี้ก็คือติดแล้ว
อืม ไม่ได้ซ้ำกันนะ
ติดฝ้าแล้วนะคะ
นะ
เอาแป้งเอาก็ได้
เนาะไม่ซ้ำกันได้เนี่ย
เพราะว่าไม่ได้จ่ายนี่มันเป็นมุมไปทางคุณถูกไหม
แม่น
ธรรมดา
ต้องขีดแล้วเนาะนี่เนาะจะต้องขีดแล้วก็จะตัด
เออเอาเลเซอร์จับเอาก็ได้นี่เลเซอร์จับปุ๊บมีระดับนี่
อืม
ไม่ไม่จ่ายได้เงิน เอาวัดจากทำนี่มาก็ได้เนาะ
เนี่ยว่ามัน
นะฟังนี่นะ เออดึงเล็กกับแล้วอยู่ดอกนี่
อืม
ฟังนี้แสดงเยอะ ฟังนี่แล้วมันก็แล้วแล้วมันดึงได้เลยเนาะไม่ได้เห็นเลยมันเล็ก
ทีนี้ก็มาตั้งตั้งตรงนี้ที่ตรงนี้แล้ว
อืม
ได้เลย
ดึงเหล็กใส่ก็จนข้ามมันตรง
มันได้ตัวหาตัวดึงเนี่ย
อืม
เก่งก้อนลวดอยู่แล้วสมัยก่อนยังลวดอยู่เกาหลีมัน
นี่นะคะห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
รถขาว
เออลวดขาวสมัยก่อน
โอ้ยโยดเลย ร้อนกลางมาได้
มันละโยชน์จะมาเลย
โอ้
อ๋อ
ปากยื่นปากเงาแล้วป่ะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเม็ดสามสิบ
เออ
ปากเงาแล้วเม็ดสามสิบป่ะ โอ้ยใส่จะเศร้าผมจริงตัว
นี่ค่ะแกล้งป้านะคะ
อ๋อไปอาบน้ำแล้วก็ใส่ถ้าอาบน้ำแล้วบ่จ้ะ
โอ้จะเปลี่ยนนะมันมันมันเท่า
เออ
ได้จ้ะ เอาเอาหมองได้ต่อมาดิ
ลุงกับป้ายังมีการหยอกล้อกันนะครับ
นี่นะคะก็จะ
เอาหมองได้ต่อ
ช่วยช่างทำข้างในบ้าน
ครับหมองได้ต่อแบบ
เอาไปที่แล้วดิ
นะคะ
ดึงมาที่แล้วตลอดเลย
อืม
ตัดตัวนั้นต่อเลย
อ๋อ
วัดไว้ยิงระดับไว้แล้วกันนั่นเราแล้วกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีช่องลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ
เส้นนั่น
ก็ไปข้างนอกมาแล้วก็มา
เล็กกว่านี้มันแท่งเท่าไหร่ฮะ
อะไรก็
ต่อข้างในนะคะ
ตัวนี้มันห่าบ่
ไปแล้วทอดบทถาม
ไม่รู้ว่างานข้างนอกเสร็จหรือยัง
แท่งห่าบ่
มาดูช่างอยู่ในบ้าน
ห้ามบทถาม
เป็นห้าห้าครึ่งแล้ว
อืม
ห้าครึ่ง
เลเซอร์คือนั่น
นี่นะคะวัด
โอ้
โอ้ยเนาะ
โอ้
โอ้
โอ้เย้
ขีดมึงนู่นจะเส้นนะไปวัดมึง
เออขีดไปเลยแล้วขีดไปเลยแล้ว
โอ้ขีดพวกพวกพวกเรียงชุดใน ดึงมาเลย เอาสามสิบทางละสามสิบ
อ่าต้น สอง สองเส้นครึ่ง
เออสามสิบสามสิบกว่า
สามสิบบอก พอแล้วเผื่อเล็กดี นี่เล็กมันจะบนแตะอืม อ๋อ
มันแปะไปแล้ว นี่เลย เอาไป
เอาของลุงนะก็ได้นะแตะแตะใส่เลเซอร์นะจะไปขีดเลยนะนะครับนะ
เรียนเลย นี่บอก
เอาเล็กเป็นแบบนะ
นี่บอก
เออเอาเลยฮะ
เออนั่นละ
สามสิบบ่
นี่เลย
แล้วใช้เลเซอร์กับคนแล้ว
สามสิบก็ขีดเลยแล้วหาสามสิบนะ พอดีบ่สามสิบนะ
เอาเอาเอาตุ๊
เออนั่นละเล็กนั่นละเออนั่นละเห็นว่ามันแตะตัวนี้
เออนั่นละเอามาตัดแผ่นใส่ตัวนี้เอานี่
แตะคาน เพราะต้องเผื่อเดี๋ยวครึ่งเออพละเผื่อไปสองเส้นครึ่งน่ะ
อืม
นั่นละ
สามสิบ
พุละนั่นละสามสิบเออ
นี่แหละสามสิบ
ยกร้อยเออ
สามส่วนนะโต๊ะก็มาขีดติดติดติดไว้เลยนี่
ก็ขีดมาเลยวันนี้
สามสิบห้าเจอ
เดี๋ยวตั้งไปพี่ไปได้
เออ
เออ
ขีดตั้งใต้นะมันก็เจ้าเห็ดอะขีด
เป็นไง
ขีดตามเรียงข้างใต้มันคือ
ขีดไว้หลายๆมันคือ
เอาจนคิวแล้วเนาะนะ
เออนั่นละ
อืม
ตั้งไงใส่ไปเสื้อไป
อะไร
เดี๋ยวมันโมเมนต์นั่นนะพี่ทางในพี่
พี่ต้องต้องมาขีดผิดแล้วก่อน
ตัวในพี่
มาบังเลเซอร์เลย
ก็ค่อนก่อน
มาบังเลเซอร์มันบ่เห็นแล้วพวกมองเขียวๆพวก
พี่ตัวพี่เนี่ยมัดปุ่มนี่
ฮะ
เออนี่ดิ
เนี่ยมัดตัวพี่
ไล่เลยนี่
ไม่บอก
นี่นี่
เอา
เอานี่หน่อย
ไม่บอก
เอาละ
นี่หน่อยนึง
เข้าไปอีกหน่อยนึง
มีเลเซอร์วันนี้กับมันไปเป๊ะเลยวันนี้หน่อยนิดหน่อยอย่างนี้
เอา นี่บอก
เอ๊ะ
อีก นี่
เอาดู
เออไก่แล้ว
เอาบอก
ไอ้คืน
จับจับคืน
ขึ้นขึ้น
เอาบอก
เออ
เอ๊ะ
อะไร
ฮะขีดไว้
พี่ไล่ไปพี่เลยเดี๋ยวนี้
ไล่ไปแบบนี้
ไอ้บอกไม่ซื้อบอก
มีไปตัวมันดอกอะไร
ขายตะกะแตนยาวฮะ ว่าแล้วกินมันก่อนนั่นน่ะ
ยังไม่ได้กินอยู่ตะกะแตน
อ่ะตัวคนตั้งแต่บอก
เออ
แน
ขีด่ขีดไตนั่นเด้อ
ว่าญาติสร้างกินเขาแล้วว่ะ
ขีดทั้งใต้น้ำยังเห็นเอาเวลา
สร้างกินเอาขัวตะกะแตนน่ะ
เออเดี๋ยวได้เวลาลงแผ่นนะ
เฮาเผื่อเฮา
เออ
เขาชุดเจ้าตัดแผ่นไหนชุดเจ้าต้องเบิ่งเลยเพราะว่ามันห่างกันกัน มันต้องเฮ็ดเกินบ่ ต้องเฮ็ดเหลื่อมมาได้บ่กายมาได้บ่แผ่น
ได้
เฮ็ดเอาตัวนั้นแบบนั้นน่ะขึ้นมาแปะรถแล้ว
เกิด
แม่นบ่เออเกินมาเป็นหยังเพราะเหล็กเป็นเพราะว่าแผ่นเนี่ยก็ทับอยู่แล้ว
ครับ
ก็ต้องโป้อยู่แล้วแม่นบ่ มันกายมาแล้วยังดี
เออตัวนี้ตัวนี้เอามาส้นที่ก็ได้เหรอ
เอาส้นกันพอดีบ่ เออ
ส้นปุ๊บเรา
นั่นน่ะทำแผ่นนี้เลยเนี่ย
เพราะว่าตัวนี้นะเล็กตัวนี้ต่อเดี๋ยวไปเลยมันอยู่เทิงไปเลยนะ
ครับ เออเออ
เออคือถ้าเราต้องเอาแผ่นนี่ขึ้นก้อนเนี่ย ยิงใส่เลยจึงขีดเลเซอร์ใส่เอา
มัน มัน มันยังแข็งแรงนะ
อืม
ดึงตัวนี้ก็ดึงไปเลย
แม่นบอก
ครับ
มาขีดตอนนี้มาได้เราจะเอานี่ขึ้นใส่ซะก่อน นี่ยิงแผ่นนี่ใส่ก่อนนี่ เราจะขีดทั้งใต้นะ
เออแม่นบอกเวลาเขายึดเล็กหอยลงมาได้
โอ้ต้องยืดเย็ดเหล็กก่อนเนาะยืดก่อนยืดเหล็กก่อนเนาะมันใส่แผ่นก่อนเนาะแม่นแม่น
เอาได้ไปน้องมาแล้ว
นี่ก็เก่งเกินสร้างหลายพญาเอ้ย
เอา
เอ้ยนักขึ้นก่อน
นี่แล้ว
พอได้คุยกันพอได้คุย
เพราะว่า
เราต้องมีความคิดแต่ละคน
กัน
ลืมลืมว่า
อืม
เออ
เอามาใส่กันมาใส่กัน
มันทำ
เออหรือหรือว่า
มาเฮ็ดห้องมัน
มันต้องมันต้องช่วยมันต้องช่วยกันคิดนะนะ
ต้องเห็ดหอยลงมา หรือว่าต้องหอยลงมาต้องหอยเล็กซะก่อน
เออห้อยเหล็กลงมาก่อน
อันนี้กล่องคือสองกล่องสองได้เลยเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าเขายังขึ้นแผ่นเลยนะปุ๊บ
สร้างสองสร้างกับสองสอง
ตั้งทัดแฟมิลี่ครับ
สร้างพัดแฟมิลี่โอ้ฝากช่องสร้างพัดแฟมิลี่บอก
ครับผมฝากด้วยครับ
สร้างพัด
เดี๋ยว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 
สร้างพัดแฟมิลี่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
ครับ
พัดต้นอาหารนี่บอก
เขาจะครับทหารในอากาศตอนตาราครับ
มาสร้างเลยก็ไปนะ
อ๋อสลา
อืม
สร้างพัดแฟมิลี่นะคะ
บนนั้นมันเขาเยื่อนเลยนะ เลเซอร์เขาเยื่อนเลยคอยตำรักเมื่อกี้เนี่ยเขาเยื่อนเลย
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นกด้วยนะคะ
นี่ นะครับ
วันนี้ลุงก็มาทำงานในบ้านต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
เอาละใส่เลยครับผม
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวละ